ครับพี่น้องครับมันอ่ามื้อนี้ก็โอ้อากาศมืดครึ้มเนาะพี่น้องเนาะตั้งลงน้ำตาลนี่ครับ ลงน้ำตาลมิตรผลนี่ครับ ไปเรื่อยๆอีพาพี่น้องไป เบิ่งตลาดชุมแพครับเป็นตลาดเก่าเด้ครับตลาดเก่า ในชุมแพเฮานี่ล่ะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เป็นตลาดเก่า ดั้งเดิมเลยครับ แต่ก่อนมันก็ เป็นเป็นตลาดเช้าน้อยๆ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ ก็อีมีตลาดสองตลาดครับตลาดหนึ่งก็อีอยู่พุ่นเด้อ ก็อยู่ในบขส ชุมแพเฮานี่แหละครับ แต่อีตลาดนึงอ่าอีตลาดแรกๆมันก็เพิ่นก็อีอยู่แถวๆ อยู่ใน ในชุมแพนั่นล่ะครับแต่ห่างบ่ห่างกันดอก แต่ผมก็อีพาพี่น้องไปเนาะ ไปเรื่อยๆ อันนี้ไฟแดงนะครับเนาะไฟแดง ไฟแดงลงน้ำตาล ครับ ไฟเขียวไปเลย ไปพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนี่ฝนตกฝนตกใหม่ๆมืดครึ้มได้พี่น้อง เออ <coughs> ครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ นี่ก็ ปั๊มน้ำมัน ฝนก็ ตกทีครับพี่น้องปีนี้ตกเรื่อยๆก็ คันท่วมก็คือท่วมไปแล้วเนาะหลายๆเที่ยแล้วล่ะว่าส่งส่งเบิ่งเบิ่ง คือว่าล่ะ วันที่เขาชุมแพก็อีบ้านท่าเดียครับพี่น้องบ้านท่าเดือ อันนี้เป็นลำเซินเก่าได้ครับพี่น้องเป็นลำเซินเก่า ครับ เป็นลำเซินเก่า วัดท่าเดือ ก็ แต่ก่อนนี่เป็นทางสองเลนพี่น้องเดี๋ยวนี้เป็นทางสี่เลนแล้ว ก็รู้สึกว่า ก็สถานภาพของ บ้านเฮาก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ ความเจริญก็เข้ามา แต่ก่อนนี่โอ้เบิ่งร้านอาหารปลายนา ไปนา ไปนานา ไปมา โอ้เป็นร้านเพิ่นมาเพิ่ง มาเปิดใหม่ๆมั้งเนี่ยครับเพราะว่า แต่ก่อนบ่มีเป็นทุ่งนาแต่นี้ก็เป็นทุ่งนาเบิดเด้ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ถมแหละ ถมเข้าไปเรื่อย ถมเพื่อก่อสร้างอันนั้นอันนี้แน่เนาะ ก็รู้สึกว่าบ้านเมืองเฮาเปลี่ยนไป ครับ อันนี้วัฒนกรุ๊ปครับวัฒนกรุ๊ป อ่าพาพี่น้องไปเบิ่งแน่หยังแน่ เพิ่นนี่มีหยังแน่ ในตลาด อ่า ในตลาดไอ้ ชุมแพเก่าเนาะครับเนาะอืม นี่ก็โลตัสครับพี่น้อง โลตัสชุมแพ เลื่อนไปเบิดครับ เดี๋ยวนี้ ทางพี่ก็ บ้านช่องห้องหอก็เต็มไปเบิดโอ้หกเลนตัวเนี่ย แต่ก่อนมีสองเลนได้ครับพี่น้อง วันนี้เป็นหกเลนแล้ว โอ้แม่นห้า หนึ่ง สองสามสี่ ห้าห้าเลนหกเลน ครับ ครับ เลี้ยวเข้าไปตลาดครับตลาดตลาดชุมแพครับ โอ้ บ้านซ่องก็หนาแน่นครับอันนี้ก็ เป็นวัดคนจีนครับ เป็น ของคนจีน เป็นเก่าๆเลยครับ ตั้งแต่ตั้งชุมแพเลย ศาลเจ้า ชุมแพ ครับ โอ้ ไอ้คำมืดตื่นตาแล้วพี่น้อง ครับนี่แหละครับ ตลาดเก่า ครับ ชุมแพเฮา ครับ หาหม่องจอดรถได้บ่น้อเนี่ยเนาะ คนคือหลายเสียน้อ ครับ เป็นตลาดเก่า ครับ เข้าไปในนี้แหละ